นี้แถวๆนี้ปวดไหมครับ
ปวดครับ
ตรงนี้นะครับโอเค นี่มีไหม
ตึงครับ
อันนี้ตึงๆเนาะโอเคถ้าข้างล่างนี่แหละครับ
ครับ ข้างล่างก็เจ็บนิดนึงครับ
อันนี้ยังเจ็บอยู่นะครับ
ครับ
ความแรงแรงไปไหมครับ สวัสดีครับเต้ยไอแคร์คลินิกกายภาพบำบัด เดี๋ยววันนี้เต้ยจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับกลุ่มโรคนะครับที่พบได้บ่อยในช่วง work from home ที่ผ่านมานะครับก็คือกลุ่มโรคของ ออฟฟิศซินโดรม นั่นเองนะครับสำหรับ ออฟฟิศซินโดรม เนี่ยก็จะมีสาเหตุมาจาก คนไข้เนี่ยมักจะอยู่ในท่าทางที่ไม่เหมาะสมนะครับที่เรียกว่าท่า poor posture นะครับเป็นระยะเวลานานนะครับก็คือจะมีพวกไหล่ห่อคอยื่นนะครับนั่งหน้าคอมนานๆอยู่ในสิ่งแวดล้อมการทำงานที่ไม่เหมาะสมนะครับรวมถึงใช้งานร่างกายตัวเองแบบ overuse ไปเลยนะครับไม่มีการพักระหว่างวันหรือว่าพักน้อยไม่มีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเลยรวมถึงมีการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอนะครับซึ่งส่งผลให้การซ่อมแซมนะครับส่วนของร่างกายเนี่ยมันเป็นไปได้ช้าลงครับ โอเคครับสำหรับเคสตัวอย่างเคสนี้นะครับก็คือเป็นคนไข้ที่มีอาการมาด้วยอาการของปวดบ่านะครับซึ่งถ้าคลำดูเนี่ยครับก็จะมีจุดกดเจ็บนะครับบริเวณบ่าตรงนี้ แถวๆนี้ปวดไหมครับ
ปวดครับ
ตรงนี้นะครับโอเค นี่มีไหม
ตึงครับ
อันนี้ตึงๆเนาะโอเคถ้าข้างล่างนี่แหละครับ
ครับ ข้างล่างก็เจ็บนิดนึงครับ
อันนี้ยังเจ็บอยู่นะครับ
ครับ
ก็คือเนี่ยครับ คนไข้จะมีอาการมีจุดกดเจ็บนะครับบริเวณกล้ามเนื้อ upper trapezius นะครับซึ่งถ้าดูตามนะครับเขาก็จะมีชาร์ตของการ จุดกดเจ็บนะครับอย่างคนไข้เนี่ยมีทั้ง2จุดเลยนะครับก็คือบริเวณบ่าส่วนต้นตรงนี้นะครับแล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเต้ยจะใช้เครื่อง radial shock wave นะครับเป็นตัว ช่วยคลายกล้ามเนื้อตรงนี้นะครับทำให้เกิดอาการ re-injury เพื่อที่ให้มีการ healing process กลับมาอีกครั้ง ความแรงแรงไปไหมครับตรงนี้
พอดีครับ
พอดีนะครับ
ครับผม
ถ้าบางทีแบบถ้าถึงที่ตำแหน่งที่ เริ่มร้าวครับ ร้าวลงแขนใช่ไหมครับ
ครับ ร้าวลึกเลยครับ
เนี่ยครับมันมีที่จริงนอกจากข้างบนแล้วมันยังมีตรงข้างล่างตรงนี้ครับที่จะเป็น กล้ามเนื้อที่มักจะมีอาการตึงตัวอยู่แล้ว เนี่ยครับแล้วก็เนี่ยจะมีแขนกระตุกหน่อยๆ เมื่อกี้เห็นด้วยโอเค
ครับ
แต่ร้าวใช่ไหมครับตัวนี้
ครับ ร้าวครับ
โอเค
ใช่ประมาณนั้นครับ
ครับสำหรับผู้ป่วยท่านใดนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับอาการปวดนะครับที่ ไอแคร์คลินิกของเราเนี่ยนอกจากจะมีการรักษาด้วยตัว Shockwave Therapy แล้วเนี่ยเรายังมีการรักษาด้วยนะครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับก็คือ PMS การรักษาด้วยเลเซอร์นะครับการรักษาด้วยคลื่นวิทยุนะครับหรือ Target Radio Frequency การรักษาด้วยอัลตราซาวด์แล้วก็การรักษาด้วยการดึงหลังนะครับสำหรับท่านใดเนี่ยที่สนใจอยากจะปรึกษานักกายภาพบำบัดนะครับเพื่อทำการตรวจประเมินร่างกายรวมถึงการรักษานะครับ ไอแคร์คลินิกของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่โครงการ Prime Square นะครับจังหวัดอุดรธานีครับหรือติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0811231559 นะครับ Line @icareclinic ครับสำหรับ ไอแคร์คลินิกของเราเนี่ยจะมีคอนเทนต์อะไรที่น่าสนใจนะครับก็ขอฝากติดตามนะครับแฟนเพจ Facebook ของ ไอแคร์คลินิกครับรวมถึงช่อง Channel YouTube ของ ไอแคร์ ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ